สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นการประยุกต์ใช้ดัชนี NBR และ dNBR นะครับ ในการหาพื้นที่ตัดอ้อยโดยใช้ Google Earth Engine กรณีศึกษาอำเภอโกกพระจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ผมจะอธิบายนะครับก็คือฤดูกาลอ้อยแบ่งเป็นสองฤดูนะครับ จะเปิดหีบในช่วงเดือนธันวาคมถึงปลายเดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็จะปิดหีบในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ในส่วนของปัญหานะครับ ในช่วงระหว่างก่อนปิดหีบ เกษตรกรมักจะทำการเผาอ้อย ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนจากขี้เถ้าจากการเผาอ้อยเป็นอย่างมาก เพราะลมจะพัดเศษขี้เถ้าปกคลุมบ้านเรือน สร้างความสกปรกไปทั่ว อีกทั้งฝุ่นจากขี้เถ้าที่ฟุ้งกระจายตามลม ยังปนเปื้อนในอาหารและน้ำดื่มของชาวบ้านอีกด้วย ซ้ำเติมนะครับ ฝุ่นขี้เถ้าก่อให้เกิดปัญหามลพิษทางอากาศ เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้คุณภาพอากาศเลวร้ายลง ทวีความเสี่ยงต่อสุขภาพของประชาชน อย่างไรก็ตาม จากนโยบายส่งเสริมการเพาะปลูกอ้อยในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ทำให้เกษตรกรไร่อ้อยไม่สามารถแบกรับค่าใช้จ่ายแรงงานในการเก็บเกี่ยวอ้อยสดในพื้นที่เพาะปลูกที่ขยายตัวขึ้นมากได้อีกต่อไปนะครับ อีกทั้งเกษตรกรยังต้องเร่งเก็บเกี่ยวแข่งกับเวลา เพื่อให้ทันเวลาปิดหีบอ้อย เป็นสาเหตุให้เกษตรกรไร่อ้อยส่วนใหญ่ในพื้นที่ ยังคงที่เลือกจะใช้วิธีการเผาอ้อยในการเก็บเกี่ยวนะครับ แม้ว่าอ้อยจะไฟไหม้หรืออ้อยที่เก็บเกี่ยวด้วยวิธีการเผานั้นจะได้ราคาต่ำกว่าอ้อยสดก็ตามนะครับ โดยดัชนีที่ใช้นะครับก็จะเป็น Normalized Burn Ratio นะครับ หรือ NBR นะครับ เป็นดัชนีที่ออกแบบมาเพื่อหาพื้นที่ที่ถูกเผาไหม้และประเมินความรุนแรงของไฟ โดยสูตร NBR นะครับ จะเท่ากับ NBR ลบ Shortwave Infrared นะครับ หารด้วย NBR บวก Shortwave Infrared ส่วนอีกดัชนีหนึ่งนะครับจะเป็น Difference Normalized Burn Ratio นะครับ หรือว่า dNBR นะครับ เป็นดัชนีระดับความรุนแรงของการเผาไหม้ สามารถแสดงความแตกต่างระหว่าง NBR ก่อนเกิดไฟไหม้และหลังเกิดไฟไหม้ได้ โดยสูตรของ dNBR นะครับ จะเท่ากับ NBR ก่อนเกิดไฟไหม้นะครับ ลบกับ NBR หลังเกิดไฟไหม้ครับ โดยอันนี้จะเป็นตารางจำแนกการเผาไหม้นะครับ โดยจะแบ่งเป็น เจ็ด ระดับนะครับ โดยระดับที่ใช้จริงๆก็จะเป็นเริ่มที่ Unburn นะครับ ไปถึง High Severity นะครับ โดย Unburn จะมีสีเขียวนะครับ มีค่าอยู่ที่ลบหนึ่งร้อยถึงบวกเก้าสิบเก้า ส่วน Low Severity นะครับ คือการเผาต่ำนะครับ บวกหนึ่งร้อยถึงบวกสองร้อยหกสิบเก้า ส่วนในระดับปานกลางนะครับ อยู่ที่บวกสองร้อยเจ็ดสิบถึงบวกสี่ร้อยสาม สิบเก้า และระดับปานกลางถึงสูงอยู่ที่บวก สี่ร้อยสี่สิบ ถึงบวก หกร้อยห้าสิบเก้า นะครับ และระดับสูงที่สุดนะครับ High Severity นะครับ อยู่ที่บวก หกร้อยหกสิบ ถึงบวก หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณครับ